การที่ร้านเราทำรถมือสองแล้วก็ทำคาร์แคร์พ่นกันสนิมเคลือบแก้วครบวงจรเลยเนี่ยมันดียังไงรู้ไหมครับมันดีตรงที่ว่าเวลาที่เราจะขายรถเราสามารถตรวจสอบได้อย่างอันเนี้ยพอยกขึ้นมาเราจะเห็นลูกหมากกันโค้งลูกหมากปีกนกลูกหมากแหลกพวงมาลัยแบบเนี้ยเราก็จะเห็นหมดเลยว่าลูกหมากมันแตกมันฉีกมันขาดหรือเปล่ายางหุ้มเพลาขับอย่างเงี้ยตัวนอกตัวในเนี่ยเราก็จะตรวจสอบก่อนเนาะ เออเวลาที่พ่นกันสนิมก็ถือโอกาสตรวจสอบช่วงล่างไปด้วยในตัวเลยว่าช่วงล่างรถที่เรากำลังขายลูกค้ามันดีหรือไม่ดีนะครับเพราะว่าเราก็อยากให้ลูกค้าได้ใช้ของดีอยู่แล้ว เนี่ยอย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวใต้เครื่องนะครับซีลเครื่องซีลเกียร์เป็นไงมีอะไรรั่วหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็ตรวจสอบได้หมดเลยนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายแล้วกรองเครื่องก็ตัวใหม่นะครับอย่างตัวนี้เป็น เอ็ม จี ตัวเซรามิติกก็จะมีน้ำมันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรน้ำมันไฮดรอลิกอ่าน้ำมันไฮดรอลิกนะครับก็อันนี้ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วท่อไอเสียเงี้ยไม่ได้เป็นรถน้ำเค็มไม่ได้ลุยน้ำจนผุจนพังนะครับอย่างพื้นใต้ตัวรถก็ดูได้ว่ามีรอยกระแทกดุ้งหรือเปล่านะครับพื้นใต้ตัวรถของรถรุ่นนี้เขาก็จะยิงเป็นแบบลักษณะสีหยาบเนาะเป็นสีสะเก็ดเพื่อป้องกัน หินที่มันกระเด็นมาโดนเหล็กนะครับเดี๋ยวพอเหล็กเป็นแผลเดี๋ยวมันจะเป็นสนิมอย่างเงี้ยก็ตรวจสอบยางรองสปริงอย่างเงี้ยเออมันสึกยางนะครับมันมันเสื่อมสภาพแล้วหรือยังก็ตรวจได้หมดเลยนะครับดูใต้รถว่ามีชนหนักมาไหมมีรอยเคาะรอยดึงหรือเปล่าอย่างอันเนี้ยตรงตรงคมชัดจุดอาร์ตชัดๆแบบนี้ก็คือสมบูรณ์นะครับรวมถึงเวลาถอดล้อพ่นกันสนิมเมื่อเห็นผ้าเบรกด้วยอันนี้ผ้าเบรกหนาเตอะเลยก็เช็คได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วจานเบรกความหนาของจานเบรกเป็นไงบ้างกินจานหรือเปล่าขึ้นขอบหรือเปล่าพวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยนะครับ อ่ะคานใต้หม้อน้ำอย่างเงี้ยหม้อน้ำตะเข็บหม้อน้ำมีรอยรั่วซึมหรือเปล่านะครับคานเหล็กที่รองใต้หม้อน้ำอะไรเงี้ยเป็นสนิมผุพังเยอะหรือเปล่าอันนี้ถอดกันชนนะครับถอดกันชนหน้าออกแล้วก็เลยถือโอกาสพ่นด้วยเลยละกันแต่ปกติเราไม่ได้ถอดกันชนออกนะแต่เคสนี้กรณีพิเศษรู้ไหมเพราะอะไรถ้าอยากรู้เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเราถอดกันชนหน้ากันเพราะอะไรอันนี้ผมชี้ให้น้องเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนที่จะเอารถลงอ่ะไปดูกันว่าเป็นเพราะอะไร
ถ้าถามว่ากันชนหน้าไปไหนใช่ไหมครับกันชนหน้าเนี่ยคือมันมีสเกิร์ตเนาะแล้วลูกค้าแต่งสเกิร์ตมา เอ่อลูกค้าน่าจะไปเบียดอะไรมาครับมุมสเกิร์ตมันก็เลย มีแผล อะไรที่เราพอซ่อมได้เราซ่อมให้นะครับนี่ กำลังซ่อมให้อยู่นะครับมีแค่นี้เองนิดเดียว นะครับเดี๋ยวจัดการให้ได้ไม่มีปัญหาจัดป้าย โฉมหน้าของคนที่ซ่อมสเกิร์ตให้เราครับผม ไอ้ยะ นี่นี่นี่ กันชนหน้าไม่ได้เป็นอะไร แต่ว่าตรงนั้นมันเป็นมุมสเกิร์ตนิดเดียวเนี่ยคือสเกิร์ตตัวแต่ง นี่สเกิร์ตตัวแต่ง เนี่ยมุมตรงนี้นิดเดียวครับ นิดเดียวนะครับ
ก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบรถมือสองที่เน้นเรื่องของคุณภาพที่ดีการขับขี่ที่ดีนะครับการันตีการโอนทุกคันแล้วก็ใส่ใจทำรถทุกคันเหมือนรถที่เราใช้เองนะครับก็เรียนเชิญครับที่ร้านเรารถไม่เยอะมีแค่สิบกว่าคันเองแต่ว่าเราก็จะเน้นรถทุกคันให้เหมือนกับเราใช้งานมันด้วยตัวเองนะครับเพราะเรารู้ว่าทุกคนอยากได้รถคุณภาพที่ดีคิดเหมือนกันไหมล่ะ